สวัสดีครับผมมาต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ติดค้างไว้นานนะครับผมสำหรับลายลำเพลินนะครับของท่านอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับผมซึ่งผมได้แนะนำไปแล้วถึงตอนที่สามนะครับถึงตอนที่สามก็คือถึงท่อนที่สิบแปดวันนี้เราก็จะมาต่อนะครับเอาเอาให้เยอะที่สุดนะครับให้เยอะที่สุดผมจะไม่ให้เกิน ห้าตอนนะครับไม่ให้เกินห้าตอนก็เลยอาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะสามสิบนาทีขึ้นนะครับผมก็อดเอาครับอดเอาเอามันแล้วนะครับเนาะเพราะว่ายังเพราะว่ายังมีลายอื่นรอเราอีกเยอะอีกเยอะนี่ผมให้ดูนะครับต่อไปนี่ครับนี่สุดยอดเลยนะครับ มวนครับยาวเลยทีเนี้ยเตรียมเซิงได้เลยครับเซิงบั้งไฟครับผมโน้ตนี่ครับมุนอุ้ยปุ้ยนี่ครับผม คือผมจะตัดประมาณตัดท่อนร้องออกก็เยอะอยู่นะเพราะว่าท่อนร้องเนี่ยมันเล่นไม่ยากหรอกแต่ว่าถ้าถ้าร้องไม่ได้มันก็จำยากก็คือจะมีท่อนร้องบ้างบางส่วนนะครับแล้วก็จะเป็นท่อนฮุกท่อนหลักๆประมาณนั้นนะครับของเซิงบั้งไฟ ส่วนของอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสองท่อนนะครับห้าสิบสองท่อน ซึ่งก็ ผมก็รวบรวมโน้ตมามาถึงท่อนที่ประมาณท่อนที่สามสิบกว่าๆเนี่ยก็ยังพอหาโน้ตได้นะครับแต่จากสามสิบหกไปเนี่ย ไม่มีโน้ตไม่มีใครออกมาสอนนะครับไม่มีใครมาแนะนำโน้ตเลยเท่าที่หาใน YouTube นะครับผมผมก็เลยไปแกะ ไปแกะเองครับแกะเองก็ฟังในหลายท่านที่อาจารย์ที่เล่นไว้นะครับก็แกะออกมา ก็ได้ทั้งหมดเป็นรวมเป็นห้าสิบสองท่อนนะครับก็คือจบครับจบแต่ไม่จบดีนะครับเพราะว่าก็ทำนองก็อาจจะกลับมาวนซ้ำบ้างนิดหน่อยก็เพิ่มมาคือถ้าเล่นถึงท่อนที่ห้าสิบสองพูดง่ายๆคุณไปเล่นลายอื่นได้สบายถ้าเล่นจบของอาจารย์บุญมานะครับเพราะว่าเทคนิคเยอะนะครับเทคนิคเยอะแล้วก็จะมีออกทางสุดสแนนด้วยก็คือเปลี่ยนคีย์เนาะ ฟังตัวอย่างแล้วก็จะทบทวนตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่สิบแปดตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามนะครับแล้วก็ท่อนที่สิบเก้าถึงท่อนที่ สามสิบเอ็ดวันนี้เลยครับสิบสามท่อนวันนี้นะครับผม ยาวครับยาวโอเคเอาฟังกันเลยครับผมจักสิเล่นได้บ่บุ ไม่ได้เล่นนานนะครับเอาผิดพลาดก็ขออภัยนะครับสดๆเลยครับผม โอเคครับโอเคครับผมผ่านครับผ่านผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโน้ตกันเลยนะครับท่อนที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ครับเดี๋ยวมีให้ดูสวยๆกว่านี้ครับผมโอเค
ย้ายมุมมานิดนึงนะครับพอดีแดดส่องครับผมแดดส่อง นะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าผมซื้อพิณใหม่หรือเปล่า วันก่อนทำไมคอยังเป็นสีดำอยู่เลยจริงๆไม่ใช่นะครับตัวเดิมนะครับผมตัวไม้สักทองโปร่งไฟฟ้าตัวเดิมนะครับ แต่ว่าผมเอาสีตรงนี้ออกครับก็คือใช้น้ำยาล้างเล็บนั่นแหละครับน้ำยาล้างเล็บเนาะซึ่งก็ไม่ได้มีอันตรายใดๆนะครับเพราะว่าเวลาทาสีหนักกว่านั้นอีกเนาะน้ำยาล้างเล็บก็แป๊บเดียวก็ออกก็คือหย่อนสายหย่อนสายแล้วก็ยกขึ้นอย่าให้โดนสายนะครับเพราะว่าไม่มั่นใจว่าสายเนี่ยมีอะไรเคลือบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันลอกออกหมดนะครับประมาณนั้นนะก็คือไม่จำเป็นก็อย่าทำนะครับถ้าสวยอยู่แล้วแต่ผมเนี่ยครับเพราะว่าอะไรเมื่อก่อนผมจะติดโน้ตไว้อย่างนี้นะครับพอติดโน้ตแล้วจะทำให้เรามองไม่ออกว่ามันจะเป็นช่องไหนเป็นช่องไหนเนาะไหนๆก็โน้ตก็ดูแล้วก็อ่านไม่ออกอยู่ดีมันตัวเล็กผมก็เลยเอาออกไปเลยอย่างนี้นะครับเห็นชัดเจนว่า ตอนนี้ผมกดช่องไหนอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นชัดเลยชัดแจ๋วเลยนะครับโอเคอ้าวมาดู ท่อนที่สิบเก้าถึงท่อนที่ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังหนึ่งรอบนะครับผมช้าๆนะครับผม เริ่มเลยครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้จะลองโน้ตให้ฟังนะครับ ซอนลาทีซอนลาฟาลาทีเลฟาเลมีเลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมีฟาลาฟาลาทีลาฟาทีมีฟามีโดเรมีซอนลา ลาลาซอนมีลาลาเลลาเลโดนมีเลเลมีเลเลมีลาโดเลลาโดลาซอนมีลาซอนมีโดเรมีลาซอน โอเคครับ มาดูทีละท่อนนะครับทีนี้ก็คือเริ่มจากท่อนที่สิบเก้านะครับ ซอนลาทีซอนลาฟาลาทีเลฟาเลมี ซอลลาทีซอลลาเป็นสายหนึ่งนะครับสายหนึ่งเสียงกลางนะครับผม ฟาลาฟาก็สายหนึ่งเสียงกลางนะครับช่องนี้นะครับช่องที่สองของสายหนึ่งนะครับ จะมีทีกับเลเท่านั้นนะครับที่เป็นสายสองทีก็อยู่ตรงนี้ครับมีจุดข้างล่างหมายถึงเสียงต่ำนะครับ อยู่ที่สายสองช่องที่สองทีตัวนี้นะครับผม ส่วนเลก็อยู่สายสองช่องที่สี่ครับผม เป็นเสียงกลางนะครับเลตัวนี้นะครับผม แล้วสังเกตตัวเลอีกตัวนะครับจะมีลูกศรชี้ลงหมายถึงว่าไม่ต้องดีดนะครับใช้ตบแทนนะครับผมตบเอานะครับผมประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราเล่นเร็ว มือขวาเราจะดีดไม่ทันครับถ้าดีดทันก็อาจจะทำให้คล่อมจังหวะประมาณนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูถ้าเล่นเร็วๆจะเป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ ซอลลาทีซอลลาฟาลาทีเรฟาเลมี ทีกับเลนะครับมีเส้นโค้งกำกับแบบนี้หมายถึงให้ดีดควบนะครับดีดดีดทีแล้วตบมาที่เลแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีเลแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับท่อนที่สิบเก้าเริ่มใหม่ครับผม ซอลลาทีซอลลาฟาลาทีเลฟาเลมี อีกรอบครับ โอเคครับ ต่อไปท่อนที่ยี่สิบนะครับ เลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมี เลมีจุดข้างบนนะครับก็หมายถึงเสียงสูงนะครับเสียงสูงอยู่ที่สายหนึ่งนะครับติดกับโดอย่างตรงนี้นะครับผมอยู่ช่องที่เจ็ดของสายหนึ่งนะครับเลนะครับเลมีจุดข้างบน ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็โน้ตเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเล่นให้ฟังนะครับ เลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมี เลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมี เอาใหม่ครับ เลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมี เลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมี ลองเดินเร็วนะครับ เลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมีเลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมี โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเล่นท่อนที่สิบเก้ากับท่อนที่ยี่สิบต่อเนื่องเลยนะครับผมเริ่มครับ โอเคครับผม ต่อไปท่อนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะมีอยู่สองบรรทัดนะครับสองบรรทัดเดี๋ยวเล่นให้ฟังรอบหนึ่งก่อนนะครับผม อีกรอบครับ
ฟาลาฟาลาทีลาฟาทีมีฟามีโดเรมีซอลลา ฟาลาฟาลาทีลาฟาทีมีฟามีโดเรมีซอลลา
โน้ตแบบนี้นะครับ ฟาลาฟาลาก็คือสายหนึ่งนะครับเป็นเสียงกลางนะครับฟา ช่องที่สองนะครับสายหนึ่งลาก็ช่องที่สี่นะครับแต่ว่าทีนี้ถัดไปนะครับจะมี ที อยู่สองตัวนะครับ ที ตัวแรกมีเลขหนึ่งกำกับนี่ก็หมายถึงให้ดีดสายหนึ่งนะครับเป็น ที สายหนึ่งช่องที่ห้าตรงนี้นะครับ ส่วน ที ตัวที่สองตัวสุดท้ายนะครับจะมีเลขสองกำกับก็หมายถึง อยู่ที่สายสองจริงๆก็คือเสียงต่ำ ทีมีจุดข้างล่างตัวเดียวกันนะครับแต่ที่ผมใส่เลขสองให้ด้วยเพราะว่าจะได้ไม่สับสนนะครับเพราะว่ามันมี ที สองตัวเนาะอ่า ที ตัวแรกเล่นสายหนึ่งช่องที่ห้า ที ตัวที่สองเล่นสายสองช่องที่สองตัวนี้ครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวเล่นให้ฟังใหม่นะครับสองบรรทัดครับผม
ฟาลาฟาลาทีลาฟาทีมีฟามีโดเรมีซอลลา
เอาใหม่ครับ
ฟาลาฟาลาทีลาฟาทีมีฟามีโดเรมีซอลลา
ลองเร็วๆนะครับ
ฟาลาฟาลาทีลาฟาทีมีฟามีโดเรมีซอลลา
โอเคครับ ต่อไปครับผมท่อนที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง
ลาลาซอนมีลาเลลาเลดน
แบบนี้นะครับ
ลาลาซอนมีลาเลลาเลดน
ลาลาก็คือสายหนึ่งครับผม ด้นนะครับด้นก็คือ โดกับลานะครับสังเกตนะครับโดจะเป็นเสียงสูงนะครับมีจุดข้างบนนะครับ เลมีจุดข้างบนก็เป็นเสียงสูงนะครับจะเป็นเลตรงนี้นะครับส่วนโดมีจุดข้างบนจะเป็นตรงนี้นะครับผม โดมีจุดข้างบนจะอยู่ช่องที่หกนะครับผมเสียงสูงเลมีจุดข้างบนอยู่ช่องที่เจ็ดครับผมแบบนี้นะครับ ด้น ด้นก็คือดีดโดแล้วตบมาที่ลานะครับผมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
ดน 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 ดนดนดน
อ่ะเอาใหม่นะครับผม
ลาลาซอนมีลาลาเลลาเลดน
สังเกตนะครับลาผมจะไม่ปล่อยนะครับพอเราปล่อยจากโดมันจะเป็นเสียงด้นทันทีเลยนะครับจะค้างลาไว้อย่างนี้นะครับผม เอาใหม่นะครับลาลาซอนมีลาลาเลลาเลดน เห็นไหมนี่ชี้ไม่ไปไหนนะครับอยู่กับที่นะครับผมเอาใหม่ครับ ลาลาซอนมีลาลาเลลาเลดน ลาลาซอนมีลาลาเลลาเลดน โอเคครับต่อไปท่อนที่ยี่สิบสามนะครับผม จะมีจุดข้างบนนะครับเกือบทั้งหมดนะครับนอกจากลาตัวสุดท้ายนะครับผมมีจุดข้างบนก็หมายถึงเสียงสูงครับก็คือเริ่มจากโดลงมานี่แหละครับเป็นเสียงสูงทั้งหมดเลยนะครับโดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีนี่คือเสียงสูงทั้งหมดนะครับ อ่ะโน้ตว่าอย่างนี้ครับผม มีเลเลมีเลเลมีลา มีเลเลมีเลเลมีลา มีเลก็คือโดเลนะครับโดเลสังเกตนะครับโดเลจะมีเส้นดีดควบแบบนี้นะครับก็คือดีดโดแล้วตบมาที่เลนะครับผมในท่อนที่ยี่สิบสามเนี่ยผมจะเอาเส้นโค้งไว้ข้างล่างเพราะว่าเอาไว้ข้างบนมันติดจุดนะครับมันติดจุดก็คือเลยไว้ข้างล่างประมาณนั้นนะครับนะไม่ต้องงงว่าเป็นสัญลักษณ์ใหม่อะไรนะครับก็คือ จุดมันบังไว้กันนะครับมันที่ซ่อนกันหลายครับผมเอาใหม่นะครับ มีเลเลมีเลเลมีลา เอาใหม่นะครับ ลองเร็วๆนะครับ มีเลเลมีเลเลมีลา มีเลเลมีเลเลมีลา โอเคครับต่อไปท่อนที่ยี่สิบสี่ครับผมไปเร็วๆหน่อยนะครับเยอะนะครับ โดเลลาโดลาซอนมีลาซอนมีโดเลมีลาซอน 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 โดเลเป็นเสียงสูงนะครับมีจุดข้างบน ลาซอนมี เป็นเสียงกลางนะครับผมแล้วก็สังเกตนะครับโดเลก็จะมีดีดควบนะครับโดกับเลนะครับผมกับมีลานะครับดีดควบ โดเลก็จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่สายสองนะครับผม แบบนี้นะครับโดเลโดเลส่วนมีลาก็สายหนึ่งครับ แบบนี้นะครับ อ่ะเอาใหม่ครับท่อนที่ยี่สิบสี่นะครับ โดเลลาโดลาซอนมีลาซอนมีโดเลมีลาซอน อีกรอบครับ โดเลลาโดลาซอนมีลาซอนมีโดเลมีลาซอน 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 โอเคครับผมอ้าวเดี๋ยวทบทวน สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ อีกรอบนะครับ เริ่มเลยครับ ซอนลาทีซอนลาฟาลาทีเลฟาเลมี เลลาทีลาฟามีทีเลฟาเลมีฟาลาฟาลาทีลาฟาทีมีฟามีโดเลมีซอนลาลาลาซอนมีลาเลลาเลโดนมีเลเลมีเลเลมีลาโดเลลาโดลาซอนมีลาซอนมีโดเลมีลาซอน โอเคครับ ต่อไปนะครับท่อนที่ ยี่สิบห้า ครับผมท่อนนี้จะพิเศษหน่อยนะครับก็คือจะออกทางสุดสแนนนะครับสุดสแนนในที่นี้ก็หมายถึง คือเล่นเปลี่ยนคีย์นะครับแต่ไม่เปลี่ยนคีย์ครับผมแต่ว่าย้ายตำแหน่งเล่นประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นโน้ตตรงๆถ้าไปเล่นในทางสุดสแนนก็จะจะปรับคีย์สูงขึ้นมาอีกนะครับประมาณ ประมาณนี้ก็คือจากซอนก็จะมาเป็นประมาณนี้ ไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นแต่ว่าในที่นี้ก็คือจะให้โน้ตแบบปกตินะครับโน้ตปกติแบบไม่ต้องตั้งสายใหม่ว่างั้นเถอะนะครับไม่ต้องสมมติโน้ตใหม่ก็คือใช้แบบนี้ตรงๆง่ายดีนะครับเนาะอ่ะ เริ่มครับผมเดี๋ยวผมจะเล่น ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ให้ฟังก่อนนะครับรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะเริ่มเลยครับผม เดี๋ยวลองเป็นโน้ตนะครับ ลาลาที่ฟาลาฟามีเลเล ฟาลาลาที่ฟาลาฟามีเลเลเลลาฟาลาลาเลมีฟามีฟาลาฟา ซอนซอนลาซอนลาฟาซอนลาที่ลา ซอนซอนลาฟามีฟาซอนลาเลเลทีลาทีลามีฟามีฟาลาฟามีทีมีเล โอเคครับ เริ่มท่อนที่ห้านะครับลาลาที่ฟาลาฟามีเลเล เป็นสายหนึ่งทั้งหมดนะครับนอกจากเลนะครับเป็นสายสองช่องที่สี่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับส่วนมีก็เป็นสายเปล่านะครับไม่ต้องกดใดๆอ่าเริ่มเลยครับ ลาลาที่ฟาลาฟามีเลเล เอาไหมครับ
ลาลาทีฟาลาฟามีเลเล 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 โอเคครับ ต่อไปท่อนที่ยี่สิบหกครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มฟาเข้ามานะครับ เพิ่มฟาเข้ามาข้างหน้านะครับผม อ่าเอาใหม่นะครับ แค่นี้ครับ ฟาลาลาที่ฟาลาฟามีเลเล ฟาลาลาที่ฟาลาฟามีเลเล เดี๋ยวลองเล่นท่อนที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบหกต่อเนื่องเลยนะครับผม เริ่มครับ อีกรอบครับ ต่อไปท่อนที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม เลลาฟา ลาเลมีฟามีฟาลาฟา ก็ตามตัวเลยครับ ตามโน้ตนะครับผม เหมือนเดิมครับ จะมีสายสองแค่เลตัวเดียวนอกนั้นสายหนึ่งทั้งหมดนะครับผม แบบนี้นะครับ เลลาฟา ลาเลมีฟามีฟาลาฟา เอาใหม่ครับ เลลาฟาลาเลมีฟามีฟาลาฟา เลลาฟาลาเลมีฟามีฟาลาฟา ต่อไปนะครับท่อนที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดโน้ตว่าอย่างนี้ครับ ซอนซอนลาซอนลาฟาซอนลาทีลาแบบนี้นะครับ ซอนซอนลาซอนลาฟาซอนลาทีลาแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับผมเอาใหม่ ซอนซอนลาซอนลาฟาซอนลาทีลา
ลองเร็วๆนะครับ หรือหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับคือใส่ลูกเล่นนะครับผม ก็คือ ดีดลาและตบมาที่ทีแบบนี้นะครับ ก็คือทีลาทีลานี่แหละ เอาใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ซอนซอนลาซอนลาฟาซอนลาทีลาอันเดียวกันครับผมอ่าโอเคครับผม ต่อไปนะครับท่อนที่ยี่สิบเก้าครับผมซอนซอนลาฟามีฟาซอนลา แบบนี้นะครับสายหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับซอนซอนนะครับ ซอนซอนลาฟามีฟาซอนลา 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 โอเคครับ ต่อไปท่อนที่สามสิบนะครับเลเลทีลาทีลามีฟา มีฟาลาฟามีทีมีเล สามสิบสามเอ็ดนะครับผมโน้ตว่าอย่างนี้นะครับ เลเลทีลาทีลามีฟามีฟาลาฟามีทีมีเล เดี๋ยวเล่นสอง สอง สองท่อนควบไปเลยนะครับเดี๋ยวเล่นสองท่อนควบไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับเลเสียงสูงนะครับอยู่ที่ช่องที่เจ็ดของสายหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับ ทีเป็นเสียงกลางนะครับทีกับลาเป็นเสียงกลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจาก จากทีขึ้นไปนี่เป็นเสียงกลางนะครับแล้วก็มาเลกับโดนี่คือเสียงกลางนะครับจากโดลงไปนี่ครับเป็นเสียงสูงมีจุดข้างบนนะครับผม อ่าโอเคนะครับเริ่มนะครับ เอาใหม่ครับ อีกรอบครับ ทีนี้เอาเฉพาะท่อนที่สามสิบนะครับแบบนี้นะครับเลเลทีลาทีลามีฟาแบบนี้นะครับ เลเลทีลาทีลามีฟา เร็วๆครับ สามเอ็ดครับ มีฟาลาฟามีทีมีเล อีกรอบครับสามเอ็ดครับมีฟาลาฟามีทีมีเล โอเค ทีนี้ผมจะเล่นตั้งแต่ท่อนที่สิบเก้าถึงท่อนที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับผมไม่ร้องโน้ตนะครับบริษัทหลงแน่นอนครับผมเจ้าของการหลงคือกันครับเดี๋ยวนี้ครับ โอเคสิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดนะครับผมสองรอบเอางี้ จะเล่นสิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด หนึ่งรอบแล้วอีกรอบหนึ่งจะพาเล่นเข้าจังหวะนะครับเอาแบบช้าๆกว่าที่ขึ้นต้นตอนเมื่อตอนคลิปต้นคลิปนะครับเอาช้ากว่าต้นคลิปนะครับผมอ่ะสิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดครับ เริ่มครับ โอเคครับทีนี้เรามาเล่นเข้าจังหวะดูนะครับแป๊บหนึ่งเริ่มจากท่อนที่สิบเก้าเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้านะครับเป็นตอนที่ห้าตอนจบนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมคือจบแล้วเราก็จะได้ไปซ้อมกันนะครับซ้อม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 ตอนนี้คือผมยังทำไม่เสร็จผมก็ไม่มีเวลาซ้อมเพราะว่าผมก็ต้องแกะต่อไปประมาณนั้นนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ